เอาละสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงอแงนะครับผม เรามาเจอกันกับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ Douluo Dalu 3D วันนี้ผมจะพามาดูตัวละครผม แล้วก็มาดูคู่ต่อสู้ผมใน ศึกวิญญาจารย์นะครับผมระดับสูง เรามาดูตัวละครของเราก่อนละกันเลย เดี๋ยวเราค่อยไปแอบส่องตัวละครของ คู่ต่อสู้ของเรานะครับ นี่ครับตัวละครของผมก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเด็ดสุดก็คืออ้วนไฟที่5ดาวแดงแล้ว นอกนั้นก็ ไก่กาครับผม โอ้ นี่ตัวละครผมก็จะประมาณนี้เท่านั้นนะ คือก็วงแหวนก็ผมถ้า จริงๆผมก็คงจะต้องเอาอ้วนไฟลงไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาแบนอะไรผมแล้ว เดี๋ยวเรา อันนี้คือครั้งแรกเลยนะ ผมเล่นมา8ซีซั่นนะครับผมซีซั่นนี้คือซีซั่นแรกที่ผมเข้าไปในรอบ32คนสุดท้ายนะครับผม มันก็เลยแบบเราต้องมาแอบซองหน่อย แต่ถ้าเกิดผม คุณคู่ต่อสู้ผมมาดูนะ เพราะผมไม่ อันนี้ผมไม่บังชื่อนะ แล้วก็ อาจจะเรียกชื่อคุณออกมาชื่อตัวละครคุณออกมาผม ID ตัวละครผมชื่อเวลแท้นะครับ อยู่อสูรพันมือ10ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเราก็เข้ามา เราติด top 32นะ แต่ถ้าจำไม่ผิดผมจะมาในอันดับที่25หรือ ไม่น่าจะเกิน27เนี่ย แต่ ผมออกแนวสายฟรีเลยครับ ผมเติมไปยังไม่ถึง200เลยมั้ง ก็ลองเข้าไปดูกัน ไป ผมอยู่กรุ๊ป A นะครับผมอยู่กรุ๊ป A การแข่งขันจะมีทั้งหมด โหดวลรอบที่5มี5รอบเลยแล้วมันการจัดตัวละครยังไง ผมก็ยังไม่เข้าใจนะ นี่คือครั้งแรกของผมเลยนะ คือมันจะให้ลงทีมเมื่อกี้คนผมก็ยังไม่รู้ แล้วก็ แข่งขัน5รอบเนี่ย ก็พอเข้าใจว่า ชนะ3ใน2 3ใน2ฮะ3ใน5ไม่ใช่3ใน2 3ใน5อันนี้ผม เห็นตัวละครผมเลยใช่ไหม เขาชื่อคุณฮินะนะครับผมคู่ต่อสู้ของผม เขาชื่อคุณฮินะเลเวล71เขา ไม่รู้ว่ามาจาก ไหนนะ เดี๋ยวลองออกไปดูหน่อยว่าเขาอยู่ไหน โอ้เขาก็อยู่อสูรพันมือ10เหมือนกันนะครับ กรุ๊ป A อสูรพันมือ10มีทั้งหมดกี่คนแล้วเนี่ย3 4คนครับผม ไปเราไปดู เรามาดูนะครับผม เราเข้าไปดูผมเลือกแบรนด์ทางเชิญของเขา คุณทีนัทนี่เขาก็เก่งนะเขาเข้ามาได้ยันรอบนี้คือเขาเก่งมากเขาน่าเข้ามาประจำแหละแต่ผมเนี่ยเป็นซีซั่นแรกที่เข้าเลย ซีซั่น8อ่ะ ตัวละครของเขานะครับแล้วก็ตัวละครของผมนี้มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน เอากันจริงๆผมไม่เคยลงมาเล่นด้วยแล้วเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกที่ผมจะลงมาเล่นแล้วก็มาแอบส่องดูก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมของเรา แต่พอมาเห็นตัวละครเขาปั๊บผมพูดได้คำเดียวเลยนะครับผม เขาลง SR มายังชนะผมเลยมั้งเนี่ย ของผมแม่ง มี5ดาวแดงอยู่ตัวเดียวนะครับแล้วเขาเลือกแบรนด์ผม เลือกเป็นป่อผมด้วยน้องป่อผม แต่น้องป่อผมส่องดาวแดงมันยังไม่จัดจ้านนะครับผมยัง น้ำไม่ค่อยสาดเลยแต่พอไปเจอของคนอื่นส่องดาวแดงสาดกูจังเลย อันนี้คือการที่เรามาแอบดู แล้วความจริงในใจเลยนะผมคิดว่าผมสู้เขาไม่ได้แน่นอนสู้ไม่ได้เปลี่ยนวงแหวนไว้ทันเพราะตัวละครผมอะวงแหวนมีไม่ครบทุกตัวนะครับ ที่ผูกสายใหญ่ไว้ตอนนี้ตัวละครผมจริงๆอะมีวงแหวนอยู่แค่ประมาณสัก8ตัวเอง ผมเอาไปละลายทำเป็นวงแหวนแสนปีมั้งแล้วก็ไปอัพไว้หมดเลยทอดออกมาแล้วก็อัพหมดเลยตอนนี้วงแหวนผมเกลือมาก มา งั้นเรามาเช็คกันนะครับผมว่า อสูรพันมือ10ใน ซีซั่นนี้เข้ามาเท่าไหร่กี่คนกันมา SS8 นะครับกลุ่ม A อสูรพันมือ10ประกอบด้วย กลุ่ม A ใส่ฝั่งที่ผมอยู่ มีมา2อีกฝั่งหนึ่ง ก็มาอีก2นะครับผม เป็น C นะกลุ่ม A มี C กลุ่ม B มี1 2 3 3นะครับผมกลุ่ม A มี3 4กับ3เป็น7แล้วนะครับผม อันนี้ กลุ่ม C มี2มี3มี4มี5นะครับผมเป็น12แล้วนะครับผม3กลุ่มอสูรพันมือ10ลงมา12คนแล้วนะครับผม กลุ่ม D นะครับผม2 4 2 3 4 5 5คนนะครับผม12กับอีก5เป็น17ครับผม อสูรพันมือ10ผ่านเข้ามา17คน ตอนนี้รอบ32คนสุดท้ายครับเกินครึ่งนะครับผม อสูรพันมือ10มีแต่ผู้เก่งกาจทั้งนั้นเลยเฮ้ยคนเก่งเยอะนะอสูรพันมือ10คนเก่งเยอะเลยบอกตรง ผมไม่น่าเล่นวันแรกไม่น่าลงมาอยู่เซิร์ฟนี้เลย แล้วเราสายฟรีสู้เขาไม่ได้อันนี้แค่มาแอบส่องนะครับเราจะไปส่องคนอื่นเขาก็ไม่ได้นะได้ปะ ส่องได้ปะ อ๋อยังไม่ได้แต่ถ้าเดี๋ยวเขาจัดทีมกันอะไรเงี้ยไล่ส่องได้ ไป อันนี้เราพามาดูแค่นี้นะของเราอะเราทำใจไว้แล้วว่าผมสู้เขาไม่ได้ แต่ก็จะลองทำให้ดีที่สุดนะครับผมเดี๋ยวแพ้ชนะยังไงเดี๋ยวผมก็ ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปตอนลงวันนี้ก็เป็นตอนเวลาประมาณสัก กี่ทุ่มนะเจอกันอะ ประมาณ3 ทุ่มนะครับผม ใช่ปะ วันนี้รอบแข่งครับ แต่ผมก็น่าจะตกรอบน็อกเอาท์นี่แหละ <laughs> น่าจะไปไม่ถึงฝันนะครับ ตั้งแต่3 ทุ่มถึง3 ทุ่ม 51นะครับผม น่าจะตกรอบน็อกเอาท์รอบเนี้ยไม่ไปไม่ถึงแล้วผมอะ ก็เป็นกำลังใจให้สายฟรีทุกคนนะครับผมสายฟรีสายเติมน้อยยังผมยังขึ้นมาได้เลย ก็ แนะนำเลยสำหรับ ถ้าคนคิดจะขึ้นมาเล่นพวก ยกพลท้าดวลพวกศึกวิญญาจารย์ให้ ถ้าเวลยังไม่ถึง60นะครับผมยังไม่ต้องไปปั้นตัว PVP ปั้นตัวฟาร์มไว้ก่อน ฟาร์มไว้ก่อนเลยครับผมในความคิดของผมนะฟาร์มยาวๆไปเลย จริงๆอ่ะ65ด้วยถึงจะขึ้นมา PVP ถึงจะสนุก ไม่งั้นมันจะไม่สนุกเลยครับมันจะโดนเขาตบทีเดียวร่วงหมดหมดตี้อย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปแล้วบาย อันนี้เอามาแถมให้นิดนึง มาลองดูว่าจะได้อะไรบ้างเอามาแถมท้ายคลิปให้ครับผมสุ่มท้ายคลิป เราจะมีแบบนี้กันประจำ ก็ตามนี้ <laughs> ได้แค่นี้
冰雪飘。
โอเคขอบคุณครับไปแล้วบายบายจริงแล้ว